สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายขั้นตอนการทำชิ้นงานของเราในหน่วยการเรียนรู้ชีววิทยา เรื่องระบบประสาทนะครับ เริ่มแรกพวกเราศึกษาจากหนังสือเล่มนี้นะครับ เมื่อเราศึกษาจนได้ข้อมูลที่จะทำออกมาแล้วนะครับ เราก็จะนำข้อมูลที่ได้เอาออกมาออกแบบ และสิ่งที่เราจะใช้ออกแบบก็คือ Canva นะครับ นี่ออกแบบเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ เอาละครับ จากนี้เราจะเพิ่มลูกเล่นเข้าไปในชิ้นงานของเรานะครับโดยการทำ AR นะครับ เราจะมาใช้เว็บนี้ในการทำ AR นะครับผม เริ่มที่หน้าแรกเราก็ใส่ไอคอนเราลงไปนะครับ เราก็จะทำอย่างนี้ทุกหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อหาเต็มๆกันนะครับ ว่าเป็นยังไง ไปดูกันเลยนะครับ ดูคลิปกันเสร็จแล้วนะครับ เอาละครับมาถึงหน้าสุดท้ายแล้วนะครับ หน้าสุดท้ายตรงหน้านี้เราก็จะใส่ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ มีพวกเนื้อหาวิดีโอเพิ่มเติม เว็บไซต์เพิ่มเติม และช่องทางที่เราอัปโหลดวิดีโอลง YouTube นะครับ เสร็จแล้วนะครับทุกท่าน หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจอะไรนะครับ สามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้จากอินเทอร์เน็ตนะครับ